สิบ แบบฝึกหัด สำหรับคนที่เพิ่งเรียนโปรแกรม ทรี ดี ไม่ว่าจะเป็น MAYA Blender Zbrush ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรฝึกแบบนี้ รับรองว่า จะทำให้เราใช้ได้แบบครอบครอบแน่นอนนะ เราอาจจะฝึกสลับก็ได้ หรือเราจะฝึกให้ดีก็เรียงก็ได้ เพราะถ้าเรียงเนี่ยมันจะเป็นไปตาม เวลาที่เราสอนนะตามหลักสูตรนะฮะ เราไปดูกัน ข้อหนึ่ง Interface and Navigation ก็คือการ ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานของหน้าต่างต่างๆ เปิดปิดเลื่อนย่อขยายอะไรอยู่ตรงไหนนะ อย่างถ้าเป็นมายาก็จะต้องนึกถึงคำว่า ยู ไอ element นะ ยู ไอ display อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็น Blender นี่ก็คือว่า เฮ้ย เราเผลอไปปิดหน้าต่างนี้ไปเปิดขึ้นมายังไง เราอยากจะขยายจอทำจอจาก สี่ จอให้กลายเป็นจอเดียวทำยังไง Navigate ก็คือคุมคุมจอเลื่อนซ้ายขวายังไงนะฮะ อันนี้คือ เรื่องที่หนึ่งที่ควรจะฝึกนะ ต่อไปเรื่องที่สอง เรียนรู้การสร้าง shape พื้นฐาน shape พื้นฐานเนี่ยก็ได้แก่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมทรงกระบอกนะฮะ เราสร้างได้ไหม เราสามารถที่จะ จัดการ scale ย่อ rotate มันเป็นไหม อันนี้คือการฝึกอันที่สอง อันที่สาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องหลักๆ ที่อันนี้เขาแยกมาค่อนข้างดี เขาบอกว่าเกี่ยวกับ transformation หรือการเลื่อนตำแหน่งของมัน การเลื่อนตำแหน่งใน ทรี ดี นี่ก็จะมี สาม แบบนะ ก็คือจะมี move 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 ก็คือเลื่อน เลื่อน เลื่อน rotate ก็คือหมุน scale ก็คือขยาย ย่อขยายนะฮะ เราจะต้องรู้จักการ transformation ทั้งในหน้าต่างในจอหลัก แล้วก็ มันจะมีอุปกรณ์ที่เก็บค่าตัวนี้ มักจะเรียกว่า channel box นะฮะ เราควรจะเข้าใจว่าปรับค่าให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการทำยังไงนะ ตัวต่อไปอันนี้เริ่มสนุกแล้วนะ มันคือ modifier ครับ modifier คำนี้จะตรงกับ Blender เป๊ะๆเลย แต่แต่ถ้าเป็นใน Maya เนี่ยเขาเรียกว่า component นะฮะ modifier คือ เรามีรูปทรงพื้นฐานแล้วนะ เราจะดัดมันเป็นรูปทรงอื่นยังไง อ่าหรือเราอยากจะ edit object เราจะแก้ไขจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เราจะทำเป็นคางหมูยังไง อ่าถ้าเราทำได้ก็ถือว่าผ่านนะ ข้อต่อไปคือข้อ ห้า นะฮะ material and texture เราจะต้องรู้จักวิธีการว่า material ใส่ยังไงอ่ะ แล้วก็ใส่ texture ยังไงนี่เอาแค่นี้ก่อนเลย ลิงก์รูปภาพที่เราต้องการเข้าไปบนโมเดลอ่ะให้มันให้ภาพมันไปขึ้นอ่ะทำยังไงนะเอาแค่นี้เลยนะ อันต่อไปข้อ หก นะฮะ Lighting กับ Render เราควรที่จะเข้าใจ basic พื้นฐานการจัดไฟ แล้วก็การ Render เพื่อให้ภาพนั้นเสร็จออกมา Render เสร็จออกมาเซฟยังไงนะเอาไปขึ้นเว็บยังไง เอาไปส่งงานยังไงทำเก็บ port ยังไงนะฮะในเรื่องของไฟไฟมันจัดยังไงนะเราอาจจะไปดูถึงพื้นฐานสุดคลาสสิกก็คือ Three Point Lighting นะฮะข้อ เจ็ด นะครับ Camera Control เราจะควบคุมกล้องยังไง กล้องจะเลื่อนเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาเข้าไปใกล้ Object ยังไง ถอยยังไง กล้องปรับเลนส์ได้ไหม ปรับเลนส์ให้มันเป็นอันนี้อ่ะผมทำให้ดู ปรับเลนส์วืดเป็น tele วืดเป็นเลนส์วายนะทำยังไงนะ ควรที่จะเข้าไปเข้าใจซะ ข้อ แปด Animation Basic ครับ ควรที่จะเข้าใจว่าการ keyframe เนี่ย key ยังไง การสร้าง Animation เนี่ยที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่เนี่ยทำยังไง จะมีคำหลักก็คือ timing spacing pose นะมี สามคำเอา pose pose ยากไปเอาออกก่อน timing spacing bouncing ball ทำยังไง ถ้าใครเก่งหน่อยก็ไป heavy ball ใครจะไปอีกก็ไป balloon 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 หรือว่า water balloon นะฮะลูกบอลน้ำนะฮะมันก็จะเป็นพื้นฐานแน่น ๆ เลย แล้วก็ข้อ เก้า ครับ การ export และ import อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็หลายคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยมาถึงปุ๊บอยากจะทำไอ้นี่ก่อนเลย เพราะว่าอยากจะเอาโมเดลจากที่อื่นเข้ามา render หรือบางคนก็อยากจะไปซื้อโมเดลมาแล้วอยากจะเอาเข้ามาใช้ในซีนมันจะทำยังไงนะ แต่อันนี้มันเอาไปจัดไว้ตั้งข้อ เก้าเนี่ย import เอาโมเดลเข้ามายังไง เอาโมเดลจากซอฟต์แวร์อื่นเข้ามายังไง export เอาโมเดลที่เราทำเสร็จแล้วออกไปยังไง เอาไปขาย เอาไปส่งงาน เอาไปปริ้นทำยังไงนะฮะ มันก็จะยุ่งเกี่ยวกับการเรื่องของ format เรื่องของบาบาบานะฮะ ข้อ สิบ อันสุดท้ายครับ ถึงเวลาสักทีกว่าที่จะได้ทำอันนี้ก็คือ practice project ก็คือให้ลองสร้างโปรเจกต์เล็ก ๆ ดู โดยการใช้สิ่งทั้งหมดที่คุณเรียนมาตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า มาสร้างเป็นชิ้นงาน ชิ้นงานเป็นอะไรก็ได้ ขวดก็ได้แบบที่ผมทำมี lighting คนก็ได้ คนง่าย ๆ ก็ได้ หรือใครจะจะแบบแบบอยากทำคนเหมือนจริงก็ <laughs> ก็แล้วแต่คุณแล้วกันก็ลองดูนะฮะ ในคอร์สต่างๆของเรา ทุกคอร์สยกเว้นมายาจะมีสอน sculpting ด้วยคือการปั้นแบบ organic shape ปั้นแบบปั้นคนปั้นปั้นสิ่งที่เป็น free form แต่มายาไม่มีเพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือที่ดีตรงนั้นนะครับ อย่างใน Zbrush นะอย่างคนอยากเรียน Zbrush หรือ Nomad เนี่ย จะได้ จะฝึกตามพวกนี้ได้ไหม ฝึกได้มันมีเครื่องมือครบนะฮะแต่บางอันแค่จะมีน้อยถ้าเราจะพูดถึงโปรแกรมที่ที่ฝึกแล้วมันมัน ครอบจักรวาลมากที่สุดเนี่ย มันก็ไม่พ้น Blender กับ Maya นะครับ step เหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้าง Fundamental ที่แข็งแรงได้ในการใช้งานโปรแกรม ทรี ดี และนี่คือคอนเทนต์ ที่ดีนะในเช้าวันนี้ที่เรานำมาฝากผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ